องค์ชายตัวตั๋ว พระราชโอรสองค์ที่ 15 ของพระเจ้าหนูเอ่อร์ฮาซื่อ องค์ชายตัวตั๋วเป็นเจ้าชายแมนจูและขุนพลของราชวงศ์ชิงตอนต้น องค์ชายตัวตั๋วประสูติในราชสกุลอ้ายซินเจว๋หลัว เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 15 ของพระเจ้าหนูเอ่อร์ฮาชื่อ ข่านแห่งราชวงศ์จินยุคหลัง ส่วนพระมารดาของพระองค์คือพระชายาเอกของพระเจ้าหนูเอ่อร์ฮาซื่อ อูลาน่าลาอาปาไฮ องค์ชายตัวตั๋วมีพระเชษฐาร่วมพระมารดาสองพระองค์คือ เจ้าชายอาจี้เก๋อและเจ้าชายตัวเอ๋อร์กุ่น